ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูไพ่ทาโร่ random กันนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่ดูเป็นประจำและท่านที่มาใหม่ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวงไพ่ทาโร่ random กันนะครับนะผมจะใช้ไพ่2สำรับในการเปิดดวงร่วมกันนะครับ ให้ไพ่2สำรับเสริมกำลังซึ่งกันและกัน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับทำนายร่วมกัน เนื้อหาอ้างอิงตามตำราสากลและประสบการณ์ของผมบวกกับความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ทำใจสบายๆนะ ระลึกนึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือทำใจสบายๆนะครับเราจะมาเปิดไพ่ไปด้วยกันนะครับ ดวงนี้เป็นดวงรวมพลังงานรวมนะครับ หัวข้อวันนี้คือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้กำลังจะเป็นจริงเร็วๆนี้มาดูกันนะครับไพ่ใบแรกคุณได้อะไร โอ้ราชาดาบ King of Swords สบายใจได้เลยใบนี้ขึ้นมาใบแรกบ่งบอกชัดเจนว่าอย่างแรกนะ ตัวคุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีที่สูงมากขึ้น ด้วยตัวคุณเอง หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจก็ได้เช่นกันใบนี้ ในทางที่ดีคือจะมีอำนาจมากขึ้น หรือผู้มีอำนาจสนับสนุน แต่มีข้อควรระวังเล็กน้อย ระวังจะมีความขัดแย้งข้อขัดแย้งกับผู้มีอำนาจก็ได้เช่นกันนะครับ ลองพิจารณาดูนะ ใบแรกผ่านไปเดี๋ยวมาดูใบต่อมากันนะครับ หัวข้อวันนี้นะ สิ่งที่คุณปรารถนาคิดหวังไว้กำลังจะเป็นจริงสมหวังเร็วๆนี้ ใบถัดมาจะเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมานะครับ โอ้10 ดาบ Ten of Swords พักผ่อนน้อยหรือเปล่าระวังสุขภาพนะ ใบนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย การหักโหม การทำงานหนักเกินไปไม่หลับไม่นอนอดหลับอดนอนแบบนี้แม้แต่การอดนอนแล้วไปขับขี่ยานพาหนะขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ประมาณนี้รักษาสุขภาพนะ แล้วก็ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะครับ ใบถัดไปจะเป็นอะไร โอ้สี่เหรียญ Four of Pentacles โอเคชัดเจน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังมีความคาดหวังถึงเรื่องอนาคตการงานการเงินการเก็บออม เก็บหอมรอมริบแบบนี้ มีโอกาสที่คุณจะทำได้ประสบความสำเร็จด่าตามใจปรารถนา แต่ว่ามีข้อแนะนำนิดนึงว่าบางทีก็อย่ากวดขันตัวเองตึงเกินไป เพราะมันอาจจะเกิดความเครียดได้ อย่าลืม10 ดาบเมื่อกี้นะครับ เรื่องการพักผ่อนระวังเจ็บป่วยนะ พักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพดีๆนะครับ การพัฒนาตัวเองของคุณการเก็บหอมรอมริบสร้างฐานะใดๆ มันจะพัฒนาไปได้โดยดีโดยลำดับแน่นอน เพียงแต่ว่าคุณต้อง balance ชีวิตให้ดีนะ แล้วก็ ไปกันต่อนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ นึกถึงสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากได้นะสิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเป็นจริงสมหวังเร็วๆนี้ ตามหัวข้อโธ่5ไม้เท้า Five of Wands ชุลมุนช่วงนี้บอกเลยมากคนมากความคำแนะนำนะอาจจะปฏิบัติยากหรือง่ายก็แล้วแต่แต่ละท่านแต่คำแนะนำที่กระชับที่สุดคืออย่าไปข้องเกี่ยวกับผู้คนที่ไม่จำเป็น ข้องเกี่ยวกับผู้คนเท่าที่จำเป็นคุณมีโอกาสตกอยู่ในสถานการณ์มากคนมากความคนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของคุณนะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีหลีกเลี่ยงการเข้าไปแบกรับปัญหาของคนอื่นอย่าไปออกหน้าแทนใครแบบนี้ประมาณนี้นะครับระวังปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อปัญหาจากคนอื่นแบบนี้ความชุลมุนวุ่นวายหรือบางทีเขาทะเลาะกันอยู่คุณระวังจะถูกดึงเข้าไปร่วมวงด้วยแบบนี้หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะประมาณนี้นะ ปัญหาของคุณส่วนใหญ่จะมาจากคนนะ นอกเหนือจากงานหนักการพักผ่อนน้อยแล้วก็ปัญหาจากผู้คนก็เป็นไปได้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกปัญหามีทางออกอย่างที่เราบอกกล่าวกันเสมอว่าถ้าไพ่ดีเราก็ทำนายดีถ้าไพ่ออกมาไม่ค่อยดีเราจะมีวิธีการแนะนำทางแก้ให้นะไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ The Hangman คุณรอคอยอะไรอยู่บางอย่างสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะผมยังเชื่อตามหัวข้อวันนี้ว่ามีโอกาสสมหวังสูงมากไม่ว่าคุณจะรอคอยสิ่งใดมาเป็นเวลายาวนานแค่ไหนก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้เอาจริงๆการรอคอยก็ถือว่ามองเป็นข้อดีก็ได้ว่าคุณจะได้มีเวลาทบทวนตัวเองทบทวนสถานการณ์ทบทวนผู้คนแวดล้อมทบทวนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณต้องการนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องการจากใจส่วนลึกจริงๆหรือไม่หรือเป็นแค่เพียงความต้องการที่เกิดจากการอยากมีแบบเขาอยากทำแบบคนนู้นคนนี้อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะขออนุญาตแนะนำตามตรงนะเพราะบางทีเราก็อาจจะเคยหลงทางเห็นเขามีก็อยากมีบ้างเห็นเขาทำได้ก็อยากได้บ้างคุณมีเวลาทบทวนจิตใจตัวเองลึกๆดูซิว่าจริงๆแล้วฉันอยากได้อยากเป็นอยากมีแบบนี้จริงๆหรือไม่เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับการทบทวนตัวเองนะครับลองทบทวนดูนะ ประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ สิ่งที่คุณหวังไว้มีโอกาสเป็นจริงสมหวังเร็วๆนี้ตามหัวข้อนี้ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ นี่ชัดๆเริ่มดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นมาแล้ว2เหรียญ Two of Pentacles ย้ำเลยว่าการ balance ชีวิตเป็นเรื่องจำเป็นมากเป็นสิ่งจำเป็นมาก2เหรียญ Two of Pentacles การ balance ชีวิตการใช้ชีวิตที่ไม่สุดโต่งเกินไปไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอะไรแบบนี้จะทำให้คุณมีชีวิตที่เข้าที่เข้าทางได้มากกว่าเดิมขออนุญาตใช้คำว่าเข้าที่เข้าทางได้มากกว่าเดิมเพราะมันอาจจะไม่เห็นผลทันตาทันใจแต่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปกันต่อนะ ขอให้ไพ่บอกทีนะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้สิ่งที่คุณปรารถนาคิดหวังไว้มีโอกาสสมหวังเร็วๆนี้ในทิศทางใดอย่างไร โหมาแล้วนี่ไงสอดคล้องกับหัวข้อเป๊ะไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะสองไม้เท้า Two of Wands สิ่งที่คุณรอคอยกำลังมาย้ำว่ากำลังมาเห็นเลยตามหน้าไพ่ตามตำราสากลว่าไว้สองไม้เท้าคือการคาดหวังได้ถึงสิ่งที่รอคอยความสำเร็จที่กำลังมาแบบนี้และตีความอีกอย่างว่าถ้าคุณรอคอยข่าวดีจากทางไกลคุณมีโอกาสได้ข่าวดีจากทางไกลข่าวดีจากต่างประเทศแม้แต่การคิดอ่านจะเดินทางไปทางไกลก็มีโอกาสทำได้ตามที่หวังเช่นกันนะครับรอจังหวะเหมาะๆรอโอกาสดีๆคุณมีโอกาสสมหวังสูงมากนะรับไปเลยนะครับพลังงานดีขึ้นเรื่อยๆ พลังงานดีขึ้นเรื่อยๆคุณไม่ต้องกลัวไพ่ใบแรกๆเขาแค่มาเตือน แต่เดี๋ยวมันจะมีทางออกมาอย่างแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานไพ่นะครับ นี่มาแล้วน่ารักเลย Strange หญิงแกร่งกับสิงโตนะครับใบนี้เป็นตัวแทนของเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่จะอยู่ในการควบคุมของคุณเอาอยู่ว่าง่ายๆต่อให้มันจะเคยยากแสนยากลำบากแสนเข็ญขนาดไหนแต่สถานการณ์จะพลิกเกมจะพลิกทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายหลายอย่างมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือแม้แต่สถานการณ์พลิกทำให้เรื่องที่เคยยุ่งยากยากลำบากกลับมาง่ายได้ด้วยปัจจัยแวดล้อมทั้งหลายเข้าข้างคุณแบบนี้เป็นไปได้นะครับดีงามมากๆเลยนะรับไว้นะ พลังงานค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับไพ่ออกมายังไงทำนายไปอย่างนั้นเลยมาดูกันต่อ นี่ก้าวหน้าแล้ว สบายใจนะใจชื้นได้แล้ว8เหรียญออกมา Eight of Pentacles ใบนี้บ่งบอกว่าฐานะคุณกำลังจะดีขึ้นถ้าคุณเคยลำบากมากๆนะคุณจะเรียกว่ามีโอกาสลืมตาอ้าปากถ้าเคยมีหนี้มีสินคุณจะสามารถทำงานทำมาหากินสุจริตแล้วก็มีเงินมาใช้หนี้ทยอยปิดหนี้ได้โดยลำดับหรือถ้าคุณไม่ได้ลำบากอะไรมากมายขนาดนั้นมีชีวิตปานกลางอยู่ได้สบายๆราบรื่นคุณจะมีฐานะดียิ่งขึ้นและใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งได้เงินจากการทำงานจะไม่ใช่ลาภลอยจะไม่ใช่โชคลาภฟลุกๆทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยไม่ทำก็ไม่ได้ใบนี้คุณต้องขยันขันแข็งออกแรงใช้ความสามารถให้เต็มที่ในการทำงานค่อยๆเติบโตด้วยความสามารถของคุณเองแต่มีโอกาสร่ำรวยถึงขั้นเป็นเศรษฐีได้8เหรียญไม่ธรรมดาแต่ย้ำว่าเติบโตด้วยความสามารถของตัวเองไม่มีคำว่าฟลุกนะครับโอเคไปกันต่อนะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งหน่อยสิสิ่งที่คุณปรารถนาคิดหวังไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จจะสำเร็จในทิศทางใดอย่างไรขอให้ไพ่บอกทีนะครับ โอ้ ไพ่บอกแล้ว The Magician ออกมา คุณจะสำเร็จราวปาฏิหาริย์เอ้า เรื่องเข้าเรื่องความเชื่อกันละนะ เป็นเรื่องของความเชื่อแล้ว หากคุณมีศรัทธาอันแรงกล้านะ ขอให้คุณขยันขันแข็งให้เต็มที่ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเพียรทำมาโดยตลอดอาจจะประสบความสำเร็จราวปาฏิหาริย์บางท่านอาจจะเกือบจะท้อใจแล้วว่าทำดีไปก็ไม่เห็นผลอย่าเพิ่งท้อนะครับทำดีต้องได้ดี The Magician ตัวแทนของนักมายากลหมอดูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์การันตีใบนี้ออกมาตามตำราสากลว่าไว้ว่าหลายสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ กลับเป็นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ราวปาฏิหาริย์โชคดีราวปาฏิหาริย์ยิ่งขยันขันแข็งยิ่งซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความถูกต้องคุณยิ่งโชคดีเร็วขึ้นรับไว้เลยนะอีกอย่างหนึ่งถ้าคิดจะศึกษาต่อเรียนรู้เพิ่มเติมคุณสามารถทำได้นะครับนะโอเคไปกันต่อนะ แล้วก็ พลังงานเข้มข้นและดีงามขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้มีโอกาสสำเร็จผมเชื่อมั่น Magician มาแล้ว8เหรียญมาแล้ว Strength มาแล้วเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ความขยันขันแข็งนำไปสู่ความสำเร็จและหลายสิ่งหลายอย่างที่ยากเย็นจะสำเร็จราวปาฏิหาริย์ นี่7เหรียญ Seven of Pentacles การเติบโตโดยลำดับสอดคล้องกับ8เหรียญเมื่อกี้นะครับออกมาส่งเสริมซึ่งกันและกัน7เหรียญ8เหรียญบอกชัดเจนว่าคุณจะเติบโตโดยลำดับด้วยความสามารถของคุณเอง ด้วยความสามารถของคุณเองนะครับ และหลายๆอย่างมีโอกาสสำเร็จเกินคาดสำเร็จราวปาฏิหาริย์ดีเกินคาดคาดหวังไว้ร้อยอาจจะได้พันคาดหวังพันอาจจะได้หมื่นคาดหวังหมื่นอาจจะได้แสนแบบนี้ดีเกินคาดมาแล้วมาแล้วเอ้ย พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดีงามขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหหายห่วง10เหรียญคุณครับเปิดกันเห็นๆนะไม่มีอวยนะวันนี้ไพ่ดีขึ้นโดยลำดับที่ดีขึ้นโดยลำดับเพราะผมเชื่อว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตและคิดดีทำดีวันนี้มีทั้ง7เหรียญ8เหรียญและตามมาด้วย10เหรียญไพ่เศรษฐีความฐานะร่ำรวยฐานะดีไม่ไกลเกินฝันไม่ไกลเกินเอื้อมหากคุณอยากฐานะดีอยากร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีคุณมีโอกาสนะครับในชีวิตนี้มีโอกาสร่ำรวยได้แต่ย้ำว่าเราไม่ได้ขายฝันเราไม่ได้อวยกันการที่คุณจะร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นได้ไพ่แนะนำไว้ชัดเจนว่าคุณต้องขยันขันแข็งด้วยตัวคุณเองขยันทำมาหากินเก็บออมเงินนะไม่ไปยุ่งอบายมุขไม่ไปยุ่งกับคนพาลอะไรแบบนี้ทำงานให้เต็มที่เก็บเงินให้อยู่ใช้จ่ายให้พอดี balance ดีๆคุณมีโอกาสร่ำรวยขึ้นโดยลำดับด้วยความสามารถของคุณเองพลังงานวันนี้ยังไม่มีโชคลาภแต่ชัดเจนที่การใช้ความสามารถในการพัฒนาตนเองร่ำรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงตนเองแบบนี้ยิ่งขยันยิ่งดีรับไว้เลยนะครับไปกันต่อนะครับ ยิ่งขยันยิ่งดีท่องไว้เลย ขยันในทางที่ถูกต้องด้วยนะ แล้วก็ ดีใจด้วย โอ้โห Empress The Empress ความอุดมสมบูรณ์มาแล้ว ความมั่งคั่งมาแล้วใบนี้ในพลังงานรวมตีความว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ทั้งปวง ความมั่งคั่งทั้งปวง 7 เหรียญ 8 เหรียญ 10 เหรียญตามด้วย Empress คุณมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แน่นอน ความมั่งคั่งแต่ละท่านไม่เท่ากัน ความร่ำรวยของแต่ละท่านไม่เท่ากัน แล้วแต่ความพึงพอใจ ถ้าคุณมีแค่นี้คุณพึงพอใจปุ๊บคุณรวยปั๊บทันทีนะครับ พอใจในสิ่งที่มีอยู่เมื่อไหร่คุณรวยเมื่อนั้นเลยทันทีนะครับ แต่ถ้ายังอยากได้เพิ่มก็ตั้งใจทำมาหากินต่อไปแต่ Empress ยืนยันได้ว่าความเจริญอุดมสมบูรณ์มาแล้ว และใบนี้ยังบอกเพิ่มเติมว่าถ้าคุณผู้หญิงได้จะเห็นใบนี้นะ ถ้าคุณผู้หญิงได้มาเห็นใบนี้ คุณจะมีได้รับการยกย่องในสังคม ได้รับการเชิดหน้าชูตามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยกระดับชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมาก นารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆให้ผู้หญิงเลี้ยงนะ นารีอุปถัมภ์คือใช้ชีวิตตามปกติขยันขันแข็ง แต่จะมีโอกาสได้เจอสุภาพสตรีที่มีคุณภาพ เจอสุภาพสตรีโปรไฟล์ดีเข้ามาสนับสนุนให้ชีวิตคุณก้าวหน้ายิ่งขึ้นแบบนี้นะ ไม่ว่าจะได้แฟนดีได้ภรรยาดี หรือเจ้านายผู้หญิงที่ดีอะไรแบบนี้ แม้แต่ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงสามารถให้โชคได้เช่นกันดวงนารีอุปถัมภ์ไม่ใช่ให้ผู้หญิงเลี้ยง แต่จะเจอคุณสุภาพสตรีโปรไฟล์ดีเข้ามาสนับสนุนแบบนี้นะครับ รับไว้เลยนะ โอเค อ๋ออีกอย่างก็ลืม Empress นี่ถ้าคุณที่มีคู่คุณที่มีครอบครัว หมายถึงการตั้งครรภ์การมีบุตรก็ได้นะครับนะถ้าพร้อมนะครับสามารถมีบุตรได้นะ แล้วก็ ไปกันต่อพลังงานดีขึ้นเรื่อยๆ อันเนื่องมาจากบุญกุศลของคุณเองนะครับ สิ่งที่คุณปรารถนาคิดหวังไว้กำลังจะเป็นจริงสมหวังเร็วๆนี้ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้จะสมหวังเร็วๆนี้ ขอให้ไพ่ออกมาเสริมกำลังกันโดยด่วนเลย นี่หนึ่งไม้เท้า ชัดเจนมากวันนี้ พลังงานเข้มข้นมาก การันตีคำทำนายของผมที่กล่าวไปทั้งหมดแล้วว่าวันนี้ดวงโชคลาภไม่เด่น เพราะฉะนั้นจะอยู่เฉยๆรอดวงไม่ได้ ดวงดีแล้วแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกคุณต้องขยันขันแข็งหนึ่งไม้เท้าการงานเด่นมาก งานเด่นเดี๋ยวเงินดีตามยิ่งขยันยิ่งซื่อสัตย์ยิ่งอดออมนะ อดออมไม่ได้แปลว่าอดข้าวอดน้ำนะ หมายความว่าอดออมหมายความว่าใช้แต่พอดีใช้เท่าที่จำเป็นรู้จักเก็บรู้จักออมแบบนี้ประมาณนี้ และหนึ่งไม้เท้าการันตีว่าคุณมาถูกทาง สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานใดๆอยู่ก็แล้วแต่นะ งานอิสระงานประจำหรือกิจการส่วนตัวหรือทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ใบนี้ยืนยันว่าคุณมาถูกทาง อย่าท้อกลางคัน อย่าหยุดอย่าล้มเลิกกลางคัน และขอให้ไปให้สุด ไปให้สุดความสามารถไปให้สุดฝีมือ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังพัฒนาตัวเองได้อีกจะไปลงเรียนเพิ่มจะไปศึกษาอะไรเพิ่มเติม ฝึกทักษะวิชาชีพเพิ่มเติมสามารถทำได้ ยิ่งทำงานยิ่งขยันยิ่งรวยอ้าวอยู่เฉยๆไม่ได้พลังงานวันนี้นะครับนะ ร่ำรวยด้วยความสามารถ โชคลาภไม่เด่นบอกกันตรงๆนะถ้าหวังเสี่ยงโชคก็ยากหน่อย แต่ถ้าคุณขยันขันแข็งคุณจะรวยด้วยตัวเองรวยด้วยฝีมือของคุณเองนะครับประมาณนี้ทำนายกันตรงๆนะ แล้วก็ โอ้ราชินีไม้เท้า มีโอกาสเจอเพื่อนร่วมงานดีเจ้านายดี คนแวดล้อมดีที่จะมาส่งเสริมให้การงานของคุณก้าวหน้าแล้วถ้าเอาตามใบนี้ความราชินีไม้เท้าคุณมีโอกาสเจอผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งนะครับในสายงานของคุณแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงเสมอไปนะพลังงานรวมสามารถเป็นเพศใดก็ได้หรือเป็นใครก็ได้ทั้งหลายเอาเป็นว่าเขาหรือเธอคนนั้นใครก็แล้วแต่มีโอกาสจะเข้ามาสนับสนุนคุณให้คุณก้าวหน้าในสายงานได้อย่างดีมากหรือแม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยแหละที่จะเติบโตพัฒนาจนกลายเป็นควีนด้วยตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับรับไว้เลยนะโอเคพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไปกันต่อนะครับ ดีงามจริงๆวันนี้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้มุ่งหวังไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จดังหวังเร็วๆนี้เร็วๆนี้มันแค่ไหนนะมันก็แล้วแต่คนนะครับถ้าคุณใจร้อนคุณก็อาจจะรอนานๆไม่ได้แต่ถ้าคุณใจเย็นเดี๋ยวมันถึงเวลามันก็ได้เองเพราะว่า ช่วงเวลาคนเรามันอาจจะต่างกันออกไปนะนี่3เหรียญ Three of Pentacles บอกแล้วว่าให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวถึงเวลามันได้เองสังคมคุณจะกว้างออกไปคุณจะมี connection ที่หลากหลายพบปะผู้คนมากมายมีการวางแผนชีวิตที่ดีขึ้นสิ่งใดที่เคยเป็นแผนในอดีตเคยจดไว้บันทึกไว้ไม่ได้ทำสักทีมีโอกาสได้นำกลับมาทำเอาโปรเจกต์เก่าๆกลับมาปัดฝุ่นทำใหม่พบปะเพื่อนใหม่ๆ connection ใหม่ๆสังคมคุณจะกว้างออกไปได้เปิดหูเปิดตาแบบนี้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นไปได้นะครับโดดเด่นมากและถ้าคุณคิดจะไปเรียนต่อศึกษาเพิ่มเติมคุณมีโอกาสเจอคนที่วิสัยทัศน์คล้ายๆคุณมีโอกาสได้ connection เพิ่มด้วยนะ ไม่ธรรมดา โอ้ดีเยี่ยม พลังงานดีขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างมีเหตุผลรองรับนะเราดูดวงแบบไม่งมงายเราดูดวงเชิงสร้างสรรค์นะดวงก็ส่วนดวงดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกแต่คุณจะประสบความสำเร็จคุณต้องเอาไปปฏิบัติลงมือทำด้วยนะครับย้ำเลยว่าดูดวงอย่างสร้างสรรค์อย่าไปงมงายอย่าไปนั่งรอดวง ดวงดีดูไว้เป็นกำลังใจที่เหลือขยันขันแข็งสู้ นี่สามไม้เท้า Three of Wands สู้แล้วรวยขยันแล้วรวยขยันให้ถูกที่ขยันให้ถูกเวลารวยคุณรอสิ่งใดอยู่นะลงทุนลงแรงอะไรไปคาดหวังได้ถึงผลตอบแทนที่กำลังมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนสบายใจได้เลยโอเคเดี๋ยวมาดูสำรับที่2เพิ่มเติมกันนะครับขอให้ไพ่สำรับที่2ขยายความต่อนะว่าไพ่สำรับที่2มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมเพื่อขยายความให้มันชัดเจนมากขึ้นยิ่งไปอีกรวมถึงการ double check double พลังงานได้ด้วยนะครับว่ามีคุณจะมีความโชคดี2เท่าหรือไม่นะครับมาดูกันนะครับ โอ้7ไม้เท้า Seven of Wands ใบนี้ชัดเจนมาส่งเสริมพลังงานว่ายิ่งคุณเติบใหญ่ยิ่งคุณเติบโตความรับผิดชอบคุณจะยิ่งสูงขึ้นโดยลำดับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะบางทีชีวิตอาจจะเหนื่อยขึ้นแต่เหนื่อยแล้วได้ผลคุ้มค่าอาจจะต้องรอบคอบมากขึ้นอาจจะใช้ชีวิตชิลๆแบบแต่ก่อนไม่ได้เพราะ หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาด้วยความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับ ประมาณนี้ขอให้ทำตัวเรียกว่าวางตัวให้เหมาะสมกับเนื้องานณเวลานั้นเป็นใช้ได้ ช่วงไหนควรเข้มงวดก็ต้องเข้มงวด ช่วงไหนผ่อนคลายก็ผ่อนคลายดูตามความเหมาะสมนะครับ ประมาณนี้แล้วก็โอ้หนึ่งไม้เท้า double check double พลังงาน โชคดี2เท่ามาแล้ววันนี้ เรามี1ไม้เท้า2ใบ รับไว้เลย1ไม้เท้าปรากฏออกมาคู่กัน2ใบแปลว่าการงานคุณดีเลิศการงานคุณดีเยี่ยมเห็นเห็นวันนี้ดวงการงานเด่นมากความสัมพันธ์ยังไม่ออกโชคลาภยังไม่มีแต่การงานเด่นการงานเด่นความสามารถเด่นการใช้ความสามารถเด่นมากคุณเป็นคนมีความสามารถใช้ความสามารถให้เต็มที่นะครับรวยสำเร็จแน่นอนรับไว้เลยโอ้โหไม่ธรรมดา มาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้ดวงการงานเด่นมากมาแรงมากโอ้คิดหวังอาจจะทำสิ่งใดคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากหรือบางท่านประสบความสำเร็จด้วยแล้วเนี่ยช่วงนี้ประสบความสำเร็จโดยลำดับเลยนะ โอ้โหสองไม้เท้า double พลังงานอีกแล้วสองไม้เท้าตอนแรกก็มีจำได้นี่มาละ สองไม้เท้าสองใบวันนี้การงานเด่นจริงๆเด่นมากๆสองไม้เท้าสองใบ หนึ่งไม้เท้าสองใบ double พลังงานโชคดี2เท่าเรื่องการงานเด่นสุดๆคิดอ่านการใดลงมือทำเลยนะครับอย่าปล่อยให้แผนการเป็นลอยอยู่ในอากาศหยิบจับให้เป็นรูปธรรมทำเลย โอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ดวงวันนี้คุณต้องลงมือทำเหนื่อยก่อนแล้วจะสบายตามมานะครับไม่ธรรมดา ไม่บ่อยที่ พลังการงาน จะออกมาเด่นขนาดนี้นะครับ เรียกว่าขยันขันแข็งลุยสู้แล้วรวยขยันแล้วรวยแน่นอนประมาณนี้โชคลาภไม่เด่นบอกตรงๆถ้าหวังเสี่ยงโชคไม่ได้วันนี้ แต่ถ้าทำงานรวยแน่นอน แล้วก็ โหราชาถ้วย King of Cups ไม่ธรรมดาใบนี้อย่างแรกตัวคุณเองจะพัฒนาขึ้นโดยลำดับยิ่งขยันยิ่งมั่นคงยิ่งร่ำรวยเติบโตด้วยตัวเองหรืออีกความหมายหนึ่งคุณจะเจอผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามา support ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามาอุปถัมภ์เลี้ยงดูไม่ให้คุณอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่นะ support คือคุณทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ขาดเหลืออะไรบอกเขาขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเขาคนนี้จะช่วยคุณเองคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณก็ได้เจ้านายคุณก็ได้หรือเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่อาจจะมีฐานะทางสังคมฐานะทางการเงินสูงกว่ามีบารมีสูงกว่าที่มีอำนาจสามารถให้คุณประโยชน์กับคุณได้ทำตัวดีๆพิสูจน์ฝีมือทำความสามารถให้เต็มที่ให้เป็นที่ประจักษ์แล้วคุณจะได้ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามา support อย่างแน่นอนโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ ชัดเจนมาก ย้ำเลยว่าการงานเด่นมาก มีโปรเจกต์ใดคิดอ่านการใดทำเลยลงมือทำเลยอย่ารอช้า แล้วก็ โอ้โหเด่นอีกแล้วการงานเด่นอีกแล้ว ราชาไม้เท้า King of Wands โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีมาอีกแล้ว หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะกลายเป็นคนขยันขันแข็งจนเป็นที่ยอมรับในสังคมว่าคุณนี่คือยอดฝีมืออีกคนหนึ่งในแวดวงวงการของคุณแบบนี้ไม่ธรรมดา วันนี้การงานโดดเด่นมาที่สุด ถ้าใครกำลังกลุ้มใจเรื่องการงานอยู่ขอให้มั่นใจว่างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้สิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ตอนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากและนำพาไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยฝีมือของคุณเองนะครับ แล้วก็ โอ้โหมาอีกละ5ไม้เท้า Five of Wands คุณไม่ต้องกลัววันนี้5ไม้เท้าออก2รอบแต่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่เขามาเตือนให้คุณรู้ล่วงหน้าว่าระวังมากคนมากความนะครับย้ำเลยว่าระวังมากคนมากความเป็นที่แน่นอนว่ายิ่งคุณขยันการงานการงานคุณโดดเด่นคุณอาจจะถูกสังคมแวดล้อมจับตามองหรือมีคนอยากมาวุ่นวายกับหน้าที่การงานของคุณคุณไม่ต้องกลัว คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีแล้วก็อย่าไป ย้ำว่าอย่าเอาตัวเองไป อย่าค้ำประกันให้ใครอย่าเอาตัวเองไปรับออกหน้ารับแทนใครประมาณนี้ปัญหาใครให้เขาจัดการไปคุณดูแลเฉพาะหน้าที่ของตัวเองแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับย้ำเลยนะว่าปัญหาเดียวของคุณตอนนี้คือระวังมากคนมากความนอกนั้นไม่มีปัญหาอื่นนะครับแล้วก็ เอานะดวงการงานดีขนาดนี้งานดีเงินต้องดีตาม นี่ งานดีเงินดีตามแล้วความสุขจะไปไหนเสีย10ถ้วยออกมาแล้ววันนี้ไพ่ความสัมพันธ์ที่โดดเด่นใบแรกของวันนี้10ถ้วยครอบครัวสุขสันต์งานเด่นและเงินดีตามครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวนี้เป็นได้ทั้งครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวที่คุณสร้างขึ้นมาเองสามีภรรยาบุตรบริวารหรือคนที่ยังไม่มีครอบครัวคนโสดใบนี้แปลว่าคุณอาจจะได้คู่ได้คนรู้ใจจากการทำงานเป็นไปได้นะครับใดๆก็แล้วแต่คือความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์แน่นอนงานดีเงินเด่นความสัมพันธ์ดีตามมาเองสบายใจได้ประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขออีกสัก2ใบสิ สำเร็จแน่นอนตามหัวข้อเลยวันนี้ รับไว้เลยนะครับ ดีว่าดีดีว่าดี Devil มายินดีด้วยใบนี้ Devil ไพ่ไม่ดีมีร้ายเจ้าปีศาจแต่ผมมองในแง่ดีเพราะเมื่อกี้มีไพ่ดีๆออกมามากมายใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่า คุณจะเหนื่อยแล้วคุ้มค่าไม่เสียแรงเปล่าคุณจะมีทรัพย์สินทางโลกที่อุดมสมบูรณ์อาหารการกินของกินของใช้ข้าวของเงินทองสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มรูปแบบ Devil มาหายห่วงรับไว้เลยนะครับมีข้อควรระวังนิดเดียว Devil คือคุณต้องไม่เผลอลุ่มหลงมัวเมาไปในทรัพย์สินเงินทองหรือกิเลสทั้งหลายนะมีแต่พอดีมีแล้วก็รับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราวมีก็ดีถ้าถึงวันไหนต้องเสียไปก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปให้ ระลึกถึงสัจธรรมของโลกเอาไว้ ในวันที่มีกินอิ่มหนำสำราญก็อย่าหลงระเริงแบบนี้ อย่ามัวเมาไปในอำนาจวาสนา เพราะถ้าใช้ชีวิตประมาท Devil ครอบงำคุณจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมา แต่ถ้าคุณรู้ทัน Devil คุณจะกลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินทางโลกอุดมสมบูรณ์มากรับไว้เลยนะครับ สุดยอดไปเลย ทรัพย์สินทางโลกมาแล้ว อิ่มหนำสำราญอยากได้อะไรจะได้ตามวาสนา ขออีกสักใบ โอ้โห ราชินีดาบออกมา Queen of Swords วันนี้ คุณจะได้เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมากนะ ทั้งในสายงานทั้งนอกสายงาน connection ใหม่ๆ โดดเด่น เอาเป็นว่าจะมีผู้คนนะให้โชค ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชค ตัวคุณเองเป็นคนมีความสามารถ ขออีกสักใบสิ โอ้โห อัศวินไม้เท้า ยังคงไม่พ้นเรื่องงาน เอ๊ะ เมื่อกี้มีไหมอัศวินไม้เท้าตอนแรก เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจไม่เป็นไร เอาแค่ณเวลานี้อัศวินไม้เท้าออกมาตอกย้ำเพิ่มเติมว่า การงานของคุณยังเด่นมาก ผมว่าคุณหายใจเข้าเป็นงานแล้วตอนนี้ ถูกไม่ถูก ขอให้มั่นใจนะ ว่าคุณมาถูกทาง คุณขยันขันแข็งถูกที่ถูกเวลาถูกคนถูกทาง จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้เกี่ยวข้องจากผู้ใหญ่จากใครก็แล้วแต่ คุณจะได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ชีวิตของคุณเวลานี้พลังงานโดดเด่นที่เรื่องการงานความขยันขันแข็ง รวยด้วยน้ำพักน้ำแรง รวยด้วยความขยันขันแข็ง ร่ำรวยด้วยความสามารถรับไว้เลยนะครับ โอเค คลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดเพิ่มเติมกันอีกสักใบส่งท้ายซิว่า ไพ่ใบส่งท้ายอยากบอกอะไรว่าวันนี้พรุ่งนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรจะมีทิศทางไปในทิศทางใดนะครับ ขอให้ไพ่ใบสรุปส่งท้ายออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห6ถ้วย Six of Cups การงานดีการเงินดี แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาเองโดยลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพมีผู้คนแวดล้อมที่ดีนะครับ เพื่อนฝูงรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดีแบบนี้ คนแวดล้อมสนิทชิดเชื้อกันเอาเป็นว่าคุณจะได้อยู่ในบรรยากาศที่ดีท่ามกลางผู้คนที่ดีนะครับ ชีวิตคุณถ้าเคยมีปัญหาจะก้าวข้ามปัญหาได้และไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่สำคัญที่ดีงามคือวันนี้งานเด่นดังกล่าวไปแล้วนะกล่าวหลายรอบแล้วด้วยงานเด่นมาก งานเด่นเงินดีชีวิตครอบครัวดี และคนแวดล้อมดีรับความสุขความเจริญนี้ไว้เลยนะครับ โอเคขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ